โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ad Off กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะก็มาต่อกันที่ซีรีส์นะฮะลงดันรายวันนะครับระดับ Hell นั่นเองนะครับก็วันนี้วันอะไรเนี่ยวันพุธแล้วนะฮะไปลงธาตุน้ำกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะฮะที่เจอก็จะเป็นน้องตุ้มนะฮะมีลิงหลิงนะฮะมีน้องเมย์นะมียูรินะครับแล้วก็เจเดซี่นั่นเองนะครับก็เป็นสายเวทล้วนๆเลยนะฮะมีน้องเมย์ตัวเดียวนะที่หลงมานะไม่ใช่สายเวทแต่ก็เป็นแก๊งสาวๆใสๆน่ารักคิคุอนุเนะนั่นเองนะครับสำหรับทีมนะผมจะลองใช้ทีมเดิมดูก่อนนะฮะว่ามันจะไหวไหมเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเวทนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป่าแล้วน่าจะได้ damage เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็มีรินหลังครับเป็นตัว damage นะฮะมีคาม่ายืนหน้าเอาไว้ buff damage นะฮะมีอ่ามีคริสไว้คอย heal ยามฉุกเฉินนะครับมีเอสทำให้ศัตรูโดนโจมแรงแล้วก็ลด def ด้วยนะฮะแล้วก็มีพี่ปาสคาวนะครับผู้ซึ่งมีวอยชิลเยอะๆแล้วก็มีกลางโล่ได้มียิง beam ได้นะฮะก็เอาเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ passive นะตามนี้เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเปลี่ยน lead แป๊บเอาปาสคาวดีกว่าไปลุยกันเลย let's go โอ้โหโดนโดนแรงมากท่านผู้ชมอ๋อโอ้ยเราก็โดนแรงเหมือนกันครับผมโอ้โหโดนปลาพัดโหดมากอืมตายไปหนึ่งนะฮะเอ้ยทำไมมันลุมตีแต่เอสอะเอ้ยเอสจะตายแล้วเนี่ยตีธรรมดาไปนะครับเพราะว่ามันจะตายแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับยิงเข้าไปสี่เป้าคริดอกนี้เป็นยังไงบ้างโอเคเก็บได้สองเลยนะฮะโอเคน้องตุ้มวายชิลหมดแล้วครับผมมาโอ้โหตีแรงจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีพวกเดซี่เงี้ย buff อ่า buff damage ด้วยนะฮะมียูริลดเกราะอะไรเงี้ยนะฮะทำให้แบบมันค่อนข้างตีเราค่อนข้างรุนแรงนะฮะเราก็ต้องรีบสวนเข้าไปเออโอเคค่อยๆตอดไปนะฮะฟาดเข้าไปโอ้ยเดซี่นี่มันปาแรงจริงท่านผู้ชมเออเอ้ยไม่ตายอีกโอ้ยเอสตายแล้วไม่ได้หรอกรีบฮิวก่อนนะอืมจริงๆเอาทีมถึกลงก็ได้นะฮะแบบนี้นะจากที่ดูทรงแล้วมันก็เอ่อถ้าเกิดเอาถึกมาเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นสบายขึ้นเยอะนะฮะดูมันฟาดเอสเดียวท่านผู้ชมเออช่างมันนะฮะอืมอืออือ มันลบ buff ครับ มันลบ buff มันร้ายมากท่านผู้ชม ลบ buff ก็ยิงไปเลยแล้วกันขอเหอะดอกนี้ อึกอัก อึกอัก โอเค เก็บไปสามเลยนะฮะ เบิร์นอีกหนึ่งเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ฟาดมา โอเค ยังไม่ตายนะฮะ แล้วก็รีบถลุง skill เข้าไป อื้ออื้ออื้อโอเค ร่วงไปแล้ว เฮ้ย ใบดอกนี้ อันตรายมากครับผม โอ้โห ติดไปเยอะเลยนะฮะ แบบนี้ โอเค เก็บได้ เก็บได้ เบิร์นเข้าไป โอ้ย คริสผมไปเลยนะฮะ ปาดขาวยิงซะหน่อย เพราะว่าติดใบไปแล้ว คาม่ากับรินนะฮะ จะตายแล้วท่านผู้ชมอีกนิดเดียว Dancing Fan ปาเข้ามาไม่เป็นไรครับ ติด Void Shield นะฮะ โอ้มีการเบิ้ลเล็กน้อย ผมขอจบดอกนี้ด้วยการเอาคริสฟาดไปเลยนะฮะ โอเค สามนาทีสามสิบเก้าวิครับผม The Gang ประจำทีมผมยังคงใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าใครกลัวว่าจะโดนแดงไปนะครับ ก็ใช้แบบพวกทีมถึกผสมได้ ผมว่าดันนี้ค่อนข้าง อืม ง่ายเนาะ คืออย่างเงี้ยผมใช้อ่าทีม full damage นะฮะ ก็จะจบเร็ว แต่ว่าก็จะเสี่ยงนิดนึงนะ แต่ใครที่ damage ไม่หนักขนาดนั้นนะครับ ก็ใช้แบบรูดี้อย่างเงี้ย ใช้อะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวแบบกันเวท ใช้แบบพวกเอสปาด้าอะไรเงี้ยลงได้ผมว่านะฮะ ไม่ไม่โหดมากนะครับ สไปซ์อย่างเงี้ยนะฮะ คือยืนสบายเลยแล้วก็ค่อยๆตอดไปนะฮะ สไปซ์รูดี้เดี๋ยวผมลองจัดให้ดูเล่นๆสักทีมหนึ่ง แต่ว่าคงไม่ได้ลงนะฮะ เพราะว่าอ่าลงไปแล้วนั่นเองนะ ยังไงดีล่ะ ไปดูก่อนว่าได้อะไรนะ
May's got some mail for you.
เฮ้อเอาจริง ถ้าไม่ ถ้าไม่คิดจะแจกเนี่ย ก็อย่าทำมาเลยเหอะ <laughs> ดันเนี้ยนะ มันยากนะฮะท่านผู้ชม มันยากกว่าระดับยากเยอะเลยนะ ระดับเฮลเนี่ย แล้วก็แจกแต่สี่ดาวเนี่ย คือถ้ามันจะออกยากขนาดนี้นะ ห้าดาวเนี่ย นะ ไม่ต้องทำไหม <laughs> ขอบ่นหน่อยเหอะ ไม่ไหวแล้ว ผมลงมาทั้งสัปดาห์ท่านผู้ชม ไม่เคยมีห้าดาวเลยฮะ ดันก็ไม่ใช่แบบกระจอกหมูนะ ถ้าตัวไม่ครบของไม่แข็งนี่ลำบากเหมือนกันนะฮะ เออ เซ็งจริงๆท่านผู้ชม ผมลองจัดทีมเล่นๆให้ดูอันหนึ่งนะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ไปจัดหน้าดันดีกว่า เดี๋ยวผมงงนะ อืม ก็จะมี มีสไปซ์ใช่ไหมฮะ มีสไปซ์ตัวหนึ่งก่อน มีรูดี้ด้วยแน่นอนนะ มีรูดี้ มีสไปซ์นะ แล้วก็มีใครอีก ได้ถึกมาสองเอสเอสปาด้าหน่อยเอสปาด้าอย่างงี้นะฮะลดเวทเพราะมันเวทล้วนเลยท่านผู้ชมมีแค่เมตัวเดียวนะฮะดูดี้สไปซ์และอ่าแล้วอะไรอีกนะจริงๆเนี่ยสามตัวนี้ก็ถึกพอแล้วฮะแล้วก็เอารินคาม่าหรือยังได้เลยนะฮะหรือว่าเอสปาสคาวอะไรพวกเนี้ยนะได้หมดเลยนะฮะ เอาไว้บวก damage บวก cri อะไรให้มันเรียบร้อยนะ เนี่ยที่เหลือก็เป็นตัว damage แล้วฮะสามตัวนี้ถึกพอท่านผู้ชมนะจริงๆนะฮะแล้วก็รินอยู่ไหนริน รินรินรินเอาริโป้ลงยังได้เลยพูดจริงนะริโป้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ว่าตัว damage ที่ท่านผู้ชมมีเป็นตัวไหนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะเป็นอ่าเป็นรินหลังนะที่เหลือก็เป็นทีมถึกนะฮะข้างหน้าเอาไปเสริมถึกนะมีอ่าคาม่าด้วยนะครับเป็น buff damage นะให้มันแรงๆนะครับแล้วที่เหลือแบบเต็มที่เลยฮะใช้ลิงยังได้ท่านผู้ชมนะ เนี่ย ใช้ลิงตัวหนึ่งไปเป่านะฮะผมว่าผมว่าทีมลิงอ่ะเล่นง่ายเลยนะแล้วก็เอาตัวแบบ buff เวทเข้าไปให้อีกตัวนึงก็คือไออย่างรินอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยแบบนี้ฮะ แบบนี้ก็ได้นะพูดเลยนะฮะเพราะว่ามีรินไปช่วยอ่า buff เวทให้ลิงแล้วลิงมี buff damage ตัวเองนะฮะคือสองตัวเนี้ยแรงพออยู่แล้วนะสามตัวหน้านี่ตัวมหาถึกนะท่านผู้ชมสไปร์ไปกันสถานะนะครับกันใบกันอะไรพวกเนี้ยนะเผื่อมันใบมาแล้วเราจะเล่นยากนะฮะมีเอสปาด้ากันเวทนะมีรูดี้เสริมถึกเนี่ยผมว่าทีมเนี้ยเล่นสบายเหมือนกันนะฮะพอดีหมดแล้วท่านผู้ชมกุญแจมันหมดแล้วนะก็เลยอ่า ไม่ได้อ่าผมลงแล้วกันจริงมันไม่เกี่ยวนี่มันดันเค้กนะ <laughs> ผมแค่ให้ดูเฉยว่าดันแบบเนี้ยก็อ่า ทีมแบบนี้ก็น่าจะเล่นได้นะฮะ เนี่ยผมเชื่อว่าสามตัวนี้ถึกพอนะลองดูท่านผู้ชมลองดูนะฮะพอดีดันมันลงได้วันละครั้งนะทำให้ผมผมเปลี่ยนทีมแบบลงหลายๆแบบไม่ได้นะฮะ กลายเป็นมาลงโพลิ่งให้ดูซะงั้น <laughs> ลืมลืมเข้าหนึ่งเออลืมใช้ทะลุบัฟแหม โอเค เรียบร้อยนะทีมนี้ก็เป็นทีมที่น่าสนใจอีกทีมหนึ่งนะครับลองดูท่านผู้ชมนะ ทีมถึกกันเวทนะฮะแล้วก็มีตัวเวทแรงๆข้างหลังสองตัวนะหรือจะเอากายภาพลงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับโอเค เรียบร้อยท่านผู้ชมคลิปนี้ก็น่าจะ จบแล้วนะฮะโอ้ได้ห้าดาวด้วยโอเคเลยนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ Adopt นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะฮะคลิปดีๆมันๆนะฮะจากเกม Seven Knights แล้วก็เกมอื่นๆได้นะครับใน Channel Adopt ที วี ต่อไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับจุ๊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 
How young and foolish.